วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลประจำวันนี้
ค่ะ
และไอ้ใบฝอยนี่อยู่ไหน
อยู่
ไอ้โพยว่านนะไม่ได้เอามา
ใช่
อืมอุตส่าห์นั่งพิมพ์ด้วยแม่งวาดนี่พิมพ์มาเป็นปึ้ง
และอยากบอกว่าอยู่รังสิตด้วย
อ่ะ
รังสิตถ่ายรูปเดี๋ยวลงเพจให้
อ๋อเออได้เดี๋ยวก็บอกอีกที
ได้
จริงๆเนี่ยวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นของที่สูงค่าในวิชาของชาวไทยใหญ่อ่าวิชาไทยใหญ่เนี่ยเป็นวิชาของชนชั้นสูงอันนี้ก็คือเราจะเจอรูปลักษณ์เนี่ยอยู่ในเครื่องรางทางฝั่งฝั่งเหนือฝ่ายเหนือเป็นจำนวนมากแต่ที่ถูกต้องตามตำราเนี่ยน้อยมากที่จะทำแบบถูกต้องตามตำราอันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลประจำวันนี้อิน
คือตอนเนี้ยอินอาจารย์ ก่อนที่อาจารย์จะอัดอ่ะทุกคนยึดติดกับหน้ากระสวยต้องเป็นหน้ากระสวยต้องเป็นหินอันนี้ไม่ใช่หินมันจะโอเคเหรออะไรเงี้ย
อันนี้คืออินที่สูงสุดที่เคยพูดไว้
ส่วนใหญ่ สูงกว่าหน้ากระสวยใช่ไหมโอ้โห
สูงกว่าอันนี้คืออินที่สูงสุด
อืม
ที่เคยออกถ้าใครเคยไปดูเทปอินเก่าๆเนี่ยจะรู้ว่าอันนี้คืออินที่สูงสุดคือเป็นเนื้อโลหะอ่าสร้างจากเนื้อโลหะแล้วอุดด้วยผงอุดด้วยชนวนมวลสารอ่าเป็นอินที่อุดด้วยชนวนมวลสารอ่าเอาสักองค์นะอ่าเห็นเห็นชักช้าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ๊บอ่าเห็นไหมเห็นหน้านิดนึงอ่านั่นแหละนี่อันนี้เป็นอินที่อยู่ในตำราโบราณเขาเรียกอินเจ้าคำหลวงก็คือเป็นอินที่เป็นวัตถุมงคลของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินฮะเขาเรียกอินเจ้าคำหลวงอันเนี้ยเป็นชนวนมวลสารที่หล่อหลอมมาจากโลหะอาถรรพ์ล้วนๆเลย
ค่ะ
แล้วก็อุดผงชนวนมวลสารเนี่ยก็คือว่านมหาเสน่ห์ว่านมหาอำนาจว่านมหานิยมเนี่ยเป็นพันๆชนิดเลยที่เราเมื่อกี้เราบอกว่าลองเอาที่เราพิมพ์มาให้ดูเนี่ยแล้วจะอึ้งเลยเป็นปึ้งเลยเป็นว่านที่ มูลค่าเนี่ย โหนับราคาว่านไม่ถูกอะ ว่านชุดนี้นี่หมดไปหลายล้าน ไม่ใช่หลายล้านหลายล้านน้อยไปต้องหลายสิบล้าน ในการหาว่านชุดนี้หมดไปหลายสิบล้านมาก ไม่ใช่โม้เลยนะมึงอาจจะบอกเฮ้ยอาจารย์แขกหมดว่านเป็นสิบล้านโม้หรือเปล่า คือถ้ามาตามการหาว่านเราเนี่ยจะรู้ว่าว่านหนึ่งชนิด เราใช้เวลาในการตามหาเนี่ยนานมาก
พวกนี้เขาไม่เคยเห็นอาจารย์ซื้อเอาง่ายๆถ้าใครถ้าใครรู้จักอาจารย์จะรู้ว่ามันเป็นไม่ได้ไม่ได้เวอร์
เออ กูซื้อจริง นี่เมื่อกี้กูก็ยังซื้อเลยแต่น่าจะเป็นเทปหน้าเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอามารายการเทปหน้า
ดูดูอาจารย์ซื้อไม่มีนะครับซื้อองค์สององค์ของสำหรับอาจารย์นะมีเท่าไหร่เอาหมด
อืมซื้อเสียซื้อเป็นถุงๆเลยอืม
แล้วว่าเนี่ยถ้าใครดูเทปด้วยเก่าๆอะครับตอนที่เราบุกห้องโรงปั๊มอาจารย์นั่นแค่ส่วนย่อยของอาจารย์นะมีเป็นถังๆ
มีเป็นถังสองร้อยลิตรเลย
เออมีถังสองเลยมีสิบสิบถัง
อืม บอกเลยมีเป็นถังสองร้อยลิตรแต่ว่าในโรงพระทั้งหมด ไม่เท่าว่านที่อิดอุดอิ่นเจ้าคำหลวงชุดนี้เลย
ยังไม่เท่าขนาดนั้นเลยอาจารย์โอ้โห
ว่านชุดนี้ถูกเก็บไว้ต่างหากเลย เอามาใช้สำหรับทำวัตถุมงคลที่เป็นโคตรโคตรเท่านั้น ฮะ
อืม
ชนวนมวลสารที่อุดไปข้างในเนี่ยมีชนวนมวลสารที่เกี่ยวกับเรื่องติด ก็คือคำว่าติดในที่นี้ก็คือเป็นไม้กาฝากอะไรเงี้ย
ที่อาจารย์บอกว่า
ของที่มันมาชนกัน
ติดกัน อืม
จูบกันชนกันติดกันรักกันอะไรพวกเนี้ย เยอะมาก
ใช้อย่างนั้นทั้งหมดเลย
ล้วนๆเลยเพราะนี่เป็นอินเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม
ค่ะ
มหาอำนาจเป็นทั้งคงกระพันกันอุบาทจันไร
กันด้วยอาจารย์
ที่สำคัญคือเอาไปมัดใครก็ได้
อืม
แต่ว่ามีอินหนึ่งตัว
ครับ
มึงมีรูปมึงกับรูปแฟนมึงเอารูปมึงกับรูปแฟนมัดกับอิน
มัดเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ว่าใครก็ถอดไม่ได้ยกเว้นกูคนเดียว
โอ้โห
กูรับประกันเลย เพราะไม่อย่างนั้นวิธีการแก้คือมึงจะต้องไปว่าคาถา แก้คือเอาต้องเอาของที่มึงมัดเนี่ยไปทำไปทำแก้ออก
งั้นบอกว่าอาจารย์พูดอย่างนี้คือต้องมีคาถาชุดนี้
มีมีมีคาถาอินเจ้าคำหลวงมีแต่แต่คาถามัดเนี่ย
อืม
ไม่ให้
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 มันรุนแรงไปอาจารย์ต้องมานั่งแก้อะ
เอา ให้ดิ
ให้ดิ
ให้กูให้เออไม่เอา
เอ้าเดี๋ยวอาจารย์นั่งแก้อย่าบ่นนะว่าเหนื่อย
เรื่องของมึงเนี่ยมึงใครทำใครได้กูไม่แก้กูไม่รับแก้ใครทั้งนั้นเออมึงทำก็เหมือนเอาแม่เจียมไปกินเนี่ยกูไม่สนใช่ไหม
กูไม่แก้
เออบางคนอ่ะเอาแม่
อืมบ้ากูห้ามไม่รู้จะห้ามไงแล้วเอาแม่เจียมให้เขากินมึงบ้าเปล่าอืม
ไม่ได้
ให้กินเลยอาจารย์
มีไอ้นี่ไอ้นี่ก็เอาไปแต้ม
เอาไปอาบ
แต้ม
เอาไปอาบเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าไปใช้
เอาไปเอาไปแต้มแต้มไม่ธรรมดาครึ่งขวด
อืม
โอ้โห
แล้วบอกแล้วคนเราเนี่ยมันเพี้ยนบอกแล้ว
เพี้ยน
บ้าไปละอืม คือจะเอาอินเนี่ยเอาเอาไปมัดได้ในกรณีแบบเอ่อเรื่องเมตตามหานิยมเรื่อง ผัวผัวเมียเมียแต่ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรแล้วกัน เพราะถ้าเอาไปใช้ในทางไม่ถูกไม่ควรเนี่ย ฟ้าอาจจะผ่าบ้านมึงได้นะ
อาจารย์
อินนี่รุนแรงนะถ้ามึงเอาไปใช้ในทางที่ผิดนี่
อาจารย์ถามหน่อยพวกเนี้ย
อาจจะฟ้าผ่าได้นะ
มันรุนแรงกว่าอินหน้ากระสวยสีแดงของอาจารย์อีกเหรอ
รุนแรงกว่าเยอะ
อินมีข้อห้ามไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ถ้าเทียบกับฮาซิมัตเบอร์หนึ่ง สูสีไหมอาจารย์
เทียบกับฮาซิมัตความรักอ่ะ
ใช่
ใช่
ฮาซิมัตความรัก
โอ้สุดยอดนะฮาซิมัตอ่ะ อาจารย์เขียนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ
อินกับฮาซิมัตความรักเออ
กะอินล่ะ
มัน
ว่ะ
มันคนละสายแต่ว่า
ไม่พุทธคุณมันเหมือนเหมือน
พุทธคุณเลย
ปลาย
กันเลย
อาจารย์พุทธคุณมันคู่
ทางกลับไปอ่ะ
กูว่า
ขี้กันมาเลยนะ
กูว่าอินยิ่งกว่า
โอ้โ
อินแรงกว่าอีก
อืมกูว่าอินอินชุดนี้ยิ่งกว่า
ห
เพราะอินชุดนี้นี่ ไม่รู้เลยแต่ถ้าถามถามกูว่าอินชุดนี้แรงกว่า
อาจารย์เอาง่ายๆเลยสรุปอินทั้งหมดที่อาจารย์สร้างมาชุดนี้คือชุดที่ถูกต้องและแรงที่สุด หรือเปล่า
ที่จริงอาจารย์ไม่ออกอะ นานมาก
มันมันมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ไอตัวนั้นยังไม่ได้ทำ
ฮะ
แรงกว่านี้อีก
มีแรงกว่านี้อีกเหรออาจารย์
ใช่แต่มันจะไม่ใช่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงกอดกัน
มันเป็นยังไง
มันจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงกอดกันนี่แหละแล้วมันจะมีงูพัน
อ๋องูพันอีกทีหนึ่ง
อืม งูพันอีกทีนึง
อีกนานไหมกว่าจะออก
โอ้ยมึงรอไปเถอะ <laughs> มึงรอไปเถอะสิบปีไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่ามึงรอไปเถอะ
<laughs> เพราะ เพราะอินนี้ออกอะไรหมดแล้วหมดอีกก็กว่าจะออกมาชุดนี้ได้
อืม ใช่
ใช่ใช่
อันนี้กี่ปีแล้วนี่สามปีแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่
สามปีแล้วนี่
ได้
ได้
กว่าจะได้ทำเนี่ย
เพราะมีอินขาวอินเขียวอินแดง
อืม
อ่าใช่
แล้ว
หมด
ใช่
เราก็บอกแล้วว่าอินที่สูงสุดคือถ้าอินที่ทำจากทองคำ
แล้วหมดอีกอ่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ก็คือเนื้อโลหะทองคำก็คืออินโลหะนี่แหละ
อืม
แต่คราวนี้อินทองคำมีไหมมี
จะไม่ให้
แต่กูไม่ให้
ทำทองคำจริงๆ
ทำ
เพียว
มีอินทองคำก็มี
ๆเอออาจารย์มีคนสมาชิกถามอาจารย์วัตถุมงคลของอาจารย์มีรักยมไหม
อืม มี
มีแต่ไม่เคยออกใช่ไหม
ไม่ออก
ไม่ยังไม่เคยออกเลยใช่ไหม
ยัง
อ่าโอเค
มีเสกบนสำนักอยู่ในขวดอ่ะ
โอเค
มีอยู่ร้อยไม่ใช่ร้อยดิห้าร้อยคู่อ่ะ
อืมเพราะมีคนก็ถามมาว่า
มีมีตัวเล็กเนี่ยอยู่ห้าร้อยคู่
อาจารย์มีรักยมไหม
แล้วก็ตัวขนาดเนี้ยอยู่สิบสิบกว่าคู่
อืมอืม
แล้วก็มีตัวแบบนี้เลยอยู่คู่หนึ่งในโหลในตู้
โห
ใหญ่ๆอ่ะ
ตัวเบลอ
อืมเคยเอามาโชว์ทีแล้วนี่
แต่อาจารย์ไม่พูดแต่เคยเอามาวางแต่
มันตัวแค่นี้
ใช่ไหมตัวใหญ่ในโหลอ่ะ
แต่อาจารย์ไม่พูด
ใช่แต่แต่แต่ยังไม่เบ้งอัน
อืมเคยมาโชว์ทีแล้วนี่
แต่อาจารย์อาจารย์ยังไม่พูด
นั้นแค่กลางๆ
ไม่อยู่อาจารย์
นี่ข้างหลังเนี่ย
ไม่อยู่แล้วอาจารย์ไม่อยู่แล้ว
เอาอยู่อยู่
อ๋อยังอยู่
อืม
นั่นนั่นของพระจงวะหรือของอาจารย์
หลวงพ่อจง ของกูก็มีนะตัวหนึ่ง เท่านั้นแหละอืมก็มี
แต่อาจารย์ยังไม่เคยออกนะเพราะมีคนก็ถามมา
ไม่เคยออกเพราะว่า รักยมเราเนี่ยมันพิสดาร
พิสดารอาจารย์
อืมแล้วถ้าออกเนี่ยถ้าถูกกูไม่ออกกูเสียดาย บอกเลยถ้าถูกไม่ออกเสียดายแพงไม่ต้องถามว่าแพงแค่ไหนถึงจะออกด้วยนะคือแพงก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาถูกแพงไม่ใช่ปัญหาแต่ยังเสียดายอยู่
อ่าวนกลับมาเรื่องอินอาจารย์อินของอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกับอินเขียวอินขาวอินแดงของอาจารย์ยังไงที่อาจารย์เคยออกมาแล้วอะ
อืม มันแตกต่างยังไงนี่คือโลหะที่อินเนี่ยสูงสุดของอินคือต้องทำจากโลหะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องทำจากหินหน้ากระสวยรองลงมา
อ๋อโอเค
อ่าถ้าหินหน้ากระสวยเนี่ยก็คือเป็นการผสมพันธุ์ก็ที่บอกว่าสูงสุดของอินจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก่อกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็มีนาคพันธุ์
อ่าที่อาจารย์บอกกูไม่นั่นอ่า
อ่านั่นแหละคือสูงสุดของอิน
อ่า
นี่
เอาเลยลุกเลย
เอาละหายอ่ะ
เอา
ไอ้ที่ถ่ายทอดสดจริงๆ
อ้าวอ้าว
นี่
อันนี้เรียวจริงเอาหมวยหมุนไป
ไม่ต้องหมุนนี่ให้ดู
ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน
<laughs> อ๋อ
แต่เขาเอื้อมเอา
นี่สูงสุดของอินมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันแล้วมีงูพัน นี่สูงสุดของอิน
อ๋อ ถ้านี่คือสูงสุดของอินใช่ไหมอาจารย์
ใช่ คราวนี้ไอ้ความที่มันสูงสุดแบบนี้บูรพาจารย์โบราณเนี่ย เป็นภูมิปัญญา เขาก็เลยเอาหินนาคกระสวยซึ่งเขาเชื่อว่า เป็นหินที่นาครักสัตว์กัน
อ่าอ่า
แล้วเกิดเป็นน้ำเชื้อของพญานาค
อ่า
ก็คือปนกับเลือด
อ่าที่อาจารย์บอกมาอ่า
อ่าถ้าสีแดงคือสูงสุด
ใช่ที่อาจารย์เคยพูด
เขาก็เลยเอาหินนาคกระสวยนะมาแกะเป็นอิน
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถทำผู้ชายกับผู้หญิงกอดกันแล้วมีงูพันได้
อืม
อ่าอันนั้นมันก็เลยสูง
อันนี้ก็เลยอ๋อถ้าอย่างนั้นก็เลยสูงถ้าสีแดงก็เลยสูงกลายเป็นอินที่สูงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่เป็นอินหน้ากระสวยแดงนี่คือโหดสุด
โคสุดอืม
ในบรรดาหินหน้ากระสวยทั้งหมด
ในบรรดาหินน่ะหน้ากระสุนสีแดงคือโคที่สุดโอเค
โหดสุด รองลงมาก็เขียวแล้วก็ดำ
เขียว
แต่เราจะเจอหินตามน้ำตกทั่วไปเนี่ยเป็นหินสีดำแล้วเอามาแกะเป็นหน้ากระสวย
อืมอืม
ก็คือเอามาแกะเป็นอินหน้ากระสวย
ครับ
อ่าอันนั้นคือในสไตล์หินแต่ในตำราการสร้างอินที่โหดสุด
ครับ
คือต้องไปเอาเนื้อโลหะที่ว่าด้วยเรื่องติดทั้งหมด
ติดทั้งหมด
อ่าก็คือการที่จะเอาไม้สองอันมาประกบกัน
อืม
และให้อยู่เนี่ยมันจะมีโลหะเชื่อมเหมือนเป็นสลักเป็นเดือยตัวผู้ตัวเมีย
อ่าให้มันติดกันให้มันอยู่
ล็อก ให้มันติดแล้วเอาเนื้อโลหะนั่นน่ะมาหลอม
อืม อืม
ทำอินเขาเชื่อว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียที่มีสลักยึด
อืม
แต่ถ้าเป็นทองเหลือง สมัยก่อนนะเวลาเขาทำหลังคาเนี่ย
อืม
สลักเนี่ยเขาจะทำจากทองเหลืองเอาไว้ล็อก
อืม
เหมือนเอาไว้ล็อกอย่างเงี้ยเอาไว้ล็อก
เพื่อให้มันอยู่ไม่ให้ไปไหนอย่างเงี้ยอ่า
อ่าไม่ให้ไปไหนเขาก็เชื่อว่าตัวหนึ่งเป็นตัวเมียตัวหนึ่งเป็นตัวผู้
อีกตัวตัวผู้อ่า
แล้วก็มาล็อกกันก็
อ่า
เลยเอาโลหะเนี่ยมาทำอิน
อ๋อเพื่อให้มันล็อกอยู่ให้มันอยู่ด้วยกัน
อ่าก็เปรียบเสมือนมาจากตัวผู้กับตัวเมีย
อ่าอ่า
อ่าอันนี้คือหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อโลหะ
ครับ
ที่มาจากบ้านผู้หญิงที่รวยที่สุดบ้านมาจากบ้านผู้ชายที่รวยที่สุดแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาประแจ
ปัจแจ
ก็คือกุญแจจีนทองเหลืองล็อก
อ่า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 
ก็คือไปเอามาจากบ้านคนที่รวยที่สุดผู้ชายบ้านคนที่รวยที่สุดผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วมาหลอมรวมกันคือเจ้าของลักษณะเนี่ยมาหลอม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 
อ๋อเอาของพวกที่มันล็อกล็อกทั้งหมดมา
อ่าแล้วก็มาทำเป็น อิน
อืม
เนื้อโลหะ ถ้าเราเจอสมัยเก่าๆสักสองสามร้อยปีเนี่ยก็จะเจอเป็นเนื้อทองแดง
เพราะว่าชุดเนี่ยที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดคืออาจารย์มาใส่หมดเลยใช่ไหม
อันนี้คือทำตามตำราโบราณคือเอาไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยมาหลอมแล้วก็รีด
บ้านคนรวย บ้านคน ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มาใช้อ่าโอเคโอเค
ใช่เอามาหลอมกันนะแล้วรีดเป็นแผ่น แล้วลงหัวใจหญิงร้อยแปดชายร้อยแปด
โอเค โอเค
อ่าแล้วก็ลงหัวใจปฏิสนธิชายร้อยแปดปฏิสนธิหญิงร้อยแปด
โอเค
แล้วก็ลง เรื่องอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ร้อยแปด
เน้นเอาเสน่ห์อย่างเดียวเออพอมา
อ่าแล้วก็เอามาหลอมรวมกัน
อืม
ส่วนโบราณที่ว่าทองคำที่แพงและหายากเนี่ยเพราะสมัยเนี่ยเขาจะเอาทอง ที่ผู้ชาย เวลาเขาปิดปิดทองคำด้วยแผ่นเห็นไหม
อืม
พระธาตุทองคำอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาจะเอาชื่อวันเดือนปีเกิด
อ่าอ่าแปะไปด้วย
ผู้ชายกับผู้หญิงทับกัน
อ๋อ
ก็เอาแผ่นนั้นอ่ะมาหล่อทำอิน
โอ้มันก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่อ่า
อ่าก็เธออินทองคำเนี่ยจะหายากมาก
อืม
คราวนี้อาจารย์แขกด้วยอินทองคำมีแล้วเป็นแบบนั้นไหมก็เป็นแบบนั้นด้วย
อืม
อืมแต่เราไม่ได้ให้จำหน่าย
อืม
เราไม่มีจำหน่าย ก็คือมีอ่ะแต่กูไม่ขายเอาเงี้ยกันสั้นๆมีแต่ไม่จำหน่าย
ครับ และอันนี้มันเน้นเรื่องเสน่ห์เรารู้แล้วเราอินอ่ะยังไงก็เสน่ห์
อืม
โชคลาภเงินทองอินมีผลไหมอาจารย์
คนจะทำไปทำการค้าคนโบราณกับพวกอิน
อ้าวพกอินเหรออาจารย์
คนจะเข้าหาเจ้านายกับพวกอินคนจะเข้าหาผัวเมียกับพวกอิน
ให้ อ๋อพูดง่ายอิน
ถ้ามึงทำอะไรแล้วมึงไม่มีความรักมึงก็ไม่สำเร็จ
พูดง่ายทำให้ใครเขารักเขาเมตตาเราง่ายๆเลย
ใช่ก็ต้องใช้อิน
อืม
ต้องใช้อินหมดอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นอินเนี่ยถือเป็นของสูง
อืม ครับ
และอันนี้เป็นตำราวิชาการทำอินเจ้าคือคำว่าอินเจ้าคือ อินที่เจ้าใช้อ่ะชั้นสูง
อืม
คำว่าอินเจ้าคืออินชั้นสูงคำหลวงคือ อินอินที่มีค่าดุจทองคำที่อยู่ในวังอ่ะ
อืม
ที่พวกในในเชื้อในวังเขาใช้อินเจ้าคำหลวง
ครับ
อ่า นั่นแหละนี่คือที่สุดเนื้อโลหะเป็นแบบนั้นแล้วนะ ว่านเนี่ยก็จะว่าในเรื่องเสน่ห์ทั้งหมดว่านห้าร้อยนางว่านห้าร้อยรูว่านเมตตามหานิยมว่านพุทธกวักว่านกวักเงินคือ ของที่เป็นผงต้นไม้มีชีวิต ที่มีคุณวิเศษทางเรื่องเมตตามหานิยมเงินทองคงกระพันแคล้วคลาดอำนาจทั้งหมด ใส่ลงไป
อย่างนี้สมาชิกถ้าสูว่าอยากรู้เรื่องว่านเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูรายการมาจากสยามเก่าๆเทปที่เราไปบุกเนี่ย
โอ้ยอันนี้ยิ่งกว่าว่าคนนั้นเยอะ
ว่านพวกนั้นอาจารย์ได้เอามาใช้ด้วยไหมหรือไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย
โอ้โห
หาว่านใหม่หมดเลย
ไม่ใช้เลย
ที่อาจารย์บอกว่านกากา
ว่านชุดนี้นี่
ว่าสาวหลง
ตั้งใจหามาเพื่อทำอินโดยเฉพาะ
อ่า ที่อาจารย์บอกว่ารายการมาจากสยามเทปเก่าที่อาจารย์บอกว่าว่านสาวหลงที่
ไม่ใช้เลย
คนเดินข้ามได้กินปุ๊บแล้วต้องเดินตามกลับมา
มีอะไร ว่าสาวหลงว่าผูกคน
ไม่ใช้หมดเลยอาจารย์
ชุดนั้นไม่ใช้เลยใช้แต่หาใหม่หมดเลย
อ๋ออาจารย์หามาใหม่หมดเลย
อืม
หามาใหม่หมดเลยที่เหมือนกับที่อยู่ในถังในโรงพระไม่ใช้เลย
ที่ในรายการมาจากสยามนั้นอาจารย์ไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยคือใช้มีใส่แต่หามาใหม่หมดเลย
คือไม่ได้ใช้ในถังนั้นนะเอาไง
เป็นของใหม่
ฮะ
หาใหม่
เพราะว่าของที่จะมาอุดอินเนี่ย มันจะต้องในวันจันทร์สามค่ำเท่านั้น เก็บว่านก็ต้องวันจันทร์แรมสามค่ำวันจันทร์ขึ้นสามค่ำมันจะต้องมีวันเฉพาะเขาเลย
อ๋อ คือเฉพาะอินเนี่ยมันต้องมีวันเฉพาะ แต่วันที่อาจารย์หาอินใส่นั้นมันไม่ได้วันเฉพาะวันนี้อาจารย์เลยต้องหาใหม่อ๋อ
ใช่มันไม่ได้วันตามตำราอินเจ้าคำหลวง
โอเคเข้าใจละอาจารย์ต้องหาใหม่อืม
นะ แม้กระทั่งวันที่จะลงวันเนี่ยก็ต้องเป็นวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำอะไรอย่างเงี้ยวันที่จะลงแผ่นลงอะไรเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเป็นวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำ
อืม
มันไม่ใช่ คือไอ้ที่มีอยู่มันไม่ถูกต้องตามตำราการสร้างเขาไง
เพราะมันไม่ได้วันที่เก็บตรง
ว่าใช่ว่าชุดนี้เลยต้องหาใหม่ทั้งหมดเลย
คือตัวว่านอะใช้ได้แต่วันที่เก็บวันที่ตัดมันไม่ตรง
ใช่มันจะมีผลตามนั้นมันจะไม่เหมือนกันอีก
มันมีเลิกมันมีเลิกที่อาจารย์ระบุ
แม้กระทั่งน้ำที่เอามาล้างก็ไม่เหมือนกัน
นำล้างว่านนี่เหรออาจารย์อ๋อ
ใช่ก็ไม่เหมือนกัน อันนั้นคือน้ำธรรมดาแล้วว่าน้ำมนต์ธรณีว่าด้วยมนต์ธรณีสารแล้วล้างได้
อ่า
แต่ถ้าว่านทำอินเนี่ยใช้ไม่ได้ต้องไปหาจุดที่แม่น้ำสองสายมาชนกัน
ประจบกัน มาชนกันประจบกันเนี่ย
อ่า นั่นแหละแล้วถึงจะล้างว่านได้ต้องล้างตรงนั้นด้วย
ต้องล้างตรงนี้ประจบกันด้วยโอ้โห
ใช่ แล้วก็ล้างว่านนะตรงนั้นแล้วก็ถึงเอาว่านขึ้นมาตากแดดต่างหาก
โอ้โห
ถึงบอกว่าของทุกอย่างมันมาจากของที่คู่กันหมดเลย
อ๋อ ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ตอนต้นรายการว่าต้องหาทุกอย่างที่มันมาชนกันประจบกันประกบกันติดกัน
ใช่ ทั้งหมดเลย
อื
แล้วก็กูก็ท้าเลยนะตั้งแต่กูเรียนไสยศาสตร์จนปัจจุบันเนี่ย
ม
กูก็ไม่เคยเห็นใครบ้าทำอิ่นเจ้าคำหลวงตาตำราเป๊ะๆของไทยใหญ่แบบนี้เลย
ก็อย่างที่อาจารย์พูดนะครับขนาดที่ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดคือการล้างว่านต้องหาแม่น้ำมาประจบกันและล้างตรงจุดนั้นด้วย
ใช่ ต้องจุดนั้นด้วย
ไม่ใช่เอาน้ำกลับมาล้างที่บ้านก็ไม่ได้
ไม่ใช่ต้องล้างตรงนั้นเลย
ล้างตรงที่ประจบกันด้วยโอ้โห
ใช่และต้องล้างในวันจันทร์เดือนเจ็ดด้วย
อ๋อมันมีเลิกที่อาจารย์บอกอีกโอ้โห
อืม ใช่วันจันทร์เดือนเจ็ดด้วยไม่ใช่ว่ามึงล้างได้ทุกวันไม่ใช่
โอ้โห
ต้องตรงกับวันจันทร์เดือนเจ็ดและต้องเป็นวันดีด้วยอืมตามตำราของไทยใหญ่
อืม ครับ
อืมเขาเรียกมันจูก็คือมันมาชนกันอ่ะ
มาชนกัน
มันมาจูบกันอ่ะ
อืมอืม
อืมเขาว่านี่เราทำเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงจูบกัน
อืม
อ่ามันก็ทำมาจาก
ทุกอย่างมันได้มาประจบกันประจบกันทั้งหมดอืม
ทั้งหมดเลย มันไม่ใช่ของง่ายนะที่บอกว่าอินนี่
คือคือ
มันไม่ใช่ของง่ายเหมือนที่มึงเห็นนะ
คือจริงอ่ะอินอ่ะใครๆฟังดูว่ามันง่ายเพราะออกหลายที่แต่การทำแต่ละที่มันได้ขนาดเท่าที่อาจารย์ระบุหรือเปล่า
ใช่ แม้กระทั่งเสกก็ไม่ได้นะ
เสกก็ไม่ได้คืออาจารย์ยังไง
อ่า เสกเนี่ยต้องเอาอินเนี่ยใส่ลงไปในขัน
อืม
ขันสำริด
อ่า
แล้วต้องเป็นขันสำริดที่มีสองใบนะ ที่มันเป็นสองใบชนกัน
สองใบชนกัน
อ่าเป็นขันสำริดที่ต้องทำมาเพื่อเสกอินเลย
อ๋อทำโดยเฉพาะ
ใช่เอาไว้เสกอินเลย
โอ้โห
มันไม่ใช่ว่าเอาขันใบเดียวใส่ไม่ใช่นะ คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องตามตำราเป๊ะๆแต่สมัยโบราณเนี่ยขันลักษณะแบบนี้ไม่มีมีเฉพาะในวังเท่านั้น
อืม ในวังเลยอาจารย์
ใช่มีเฉพาะในวังของทางไทยใหญ่เท่านั้นเราต้องทำขึ้นมาใหม่หมดเลย
อืม อ๋อครับ
อืมถึงจะถูกต้องของเขา
อืม
พอถามว่าอินตัวนี้มันแรงไหมก็โคตรแรงอ่ะ
ครับ
มั่นใจว่าโคตรอภิมหาโหดโหดมาก และมีชนวนมวลสารสำคัญที่พูดไม่ได้ด้วยนะ อยู่ในอินที่จำนวนเยอะมาก
ที่เราพูดไม่ได้
เยอะมากอืม
อืม
เอาว่าถ้ามึงเชื่อกูในความบ้าระห่ำในการสร้างวัตถุมงคลมึงพลาดไม่ได้แล้วกัน
พูดง่ายๆอาจารย์ไอ้ชุดเนี้ยที่มันโหดคือ
อันเนี้ยเดี๋ยวบอกจำนวนให้ก่อนเลยนะ
อ่า
เนื้อเนี่ยสร้างพันตัว
เนื้ออะไรอาจารย์
เนื้อนวะโลหะชนวนแต่ผสมเนี่ยจะออกมาทางทองแดงเถื่อนเหมือนเหมือนนาค
อืม
อืม
จากเนื้อชุดเนี่ยเนื้อจะแปลกๆที่เนื้อจะมาค่อนข้างเหมือนนาค
ครับ
เพราะว่าใส่แผ่นของทองจังโก้หุ้มพระธาตุเยอะ
ครับ
เนื้อก็เลยจะมาเหมือนนาค
ครับ
อ่าอันเนี้ยมีพันหนึ่ง
ครับ
อันนี้เนื้อเงิน เงินเลยนะไม่ใช่จ้าน้ำเงิน
เงินบริสุทธิ์
เงินบริสุทธิ์เลยแต่เป็นเงิน
ครับ
พม่า
อืม
อ่าเป็นเงินพม่า
โอ้ เงินพม่ายิ่งบริสุทธิ์ใหญ่
อ่าเป็นเงินบริสุทธิ์พม่า อันนี้อันนี้ทำแค่ ร้อยองค์
หนึ่งร้อยตัว
ร้อยตัว
อ่าร้อยองค์
พันตัวกับร้อยตัวนะอ่า
ใช่ แล้วก็ทองคำทำสิบองค์
แต่ทองคำอาจารย์ไม่ให้
ไม่ให้
อ่า
ทองคำทำสิบองค์
อาจารย์ผมถามหน่อยว่าพุทธคุณของเนื้อกับมวลสารที่อุดอันไหนแรงกว่ากัน
แต่ละเนื้อ
พอกันเลยเพราะจริงๆต้องมีคู่กัน
อืม
ต้องมีคู่กัน
งี้พูดง่ายๆเนื้อทองคำสูงสุดลองมาเป็นเงินแล้วก็เป็นนวะไหมหรือยังไง
ใช่ประมาณนั้นเลย
อืม
ก็คือลำดับขั้นของการใช้งานเลย
อืม
ขอทองคำไว้สำหรับพวกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าขุนมูลนายคนที่คุมคนจำนวนมากๆจำนวนเยอะๆเจ้าของบริษัทห้างร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เงิน
ที่มีลูกน้องในจำในมือเยอะๆอ่า
อืม เยอะๆอืม
ก็คือประมาณนั้น
ครับ
ส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกพ่อค้าวานิชใหญ่ๆขุนนางใหญ่ๆ
ค่ะ
พวกคือคนคนที่คุมแบบกระทรวงการคลังใหญ่ๆ
อ่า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 
อะไรแบบนี้รองจากเจ้าลงมา
อ่าอ่า
ส่วนเนื้อชนวนคือใช้ได้ทั่วไปเลย
อืม
เนื้อชนวนมีพันองค์
หนึ่งพัน
อ่าขอราคาด้วยอาจารย์
อ่า องค์ละหนึ่งพัน
ฮะ
เนื้ออะไร
เนื้อชนวน
โอเค อ่ะ
องค์ละหนึ่งพันบาท
โคตรถูกอ่ะ
เออ
อ่า
<laughs> เนื้อเงินอาจารย์
แค่เนื้อก็ไม่ได้แล้ว
ก็ถึงบอกไงว่ามึงมีมึงอย่าคิดว่าหนึ่งพันองค์แล้วเยอะนะเพราะองค์ละหนึ่งพันบาท
ใช่
หนึ่งพันองค์จะเยอะอะไรอาจารย์โจซืออาจารย์สองพันองค์ไอ้พันองค์เหมือนกันเดี๋ยวนี้เป็นตำนานแล้วโจซือ
ก็ใช่อะ
ใช่
อืม
อาจารย์อ่ะ
ถึงบอกว่าเนี่ยตำนานแน่และรันเลขทุกองค์นะ
อ่า
อ๋อมีร้านเลขด้วย
รันเลขต่อโค้ดและรันเลขทุกองค์
เนื้อเงินอาจารย์
สองหมื่น
องค์ละสองหมื่น โอ้โห
อึ้งเลยดิหมวยอึ้งเลยดิ
หมด
ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของมึงหมวย
<laughs>
อาจารย์ผมถามเลย
เนื้อเงินเนี่ยกูไม่กูยังไม่อธิบายนะว่าเนื้อมายังไงนะ
อ่ามันต่างกันยังไงอาจารย์
นั่นสินั่นสิ
อ่าทำไมมาถึงสองหมื่นกูยังไม่อธิบายนะ
อาจารย์ผมถามหน่อยต่างยังไงอาจารย์มันเยอะขนาดนั้น
อ่า เนื้อเงินเนี่ย มันไม่ใช่เงินทั่วไปที่มึงใช้นะ
อืม
เงินเนี่ย มันมาจากกำไร ที่มันเป็นคู่
อ๋อต้องมีสองอันด้วยกำไรคู่
อ่าต้องเป็นกำไรคู่สองงานมันมาจากก้อนเงินที่เป็นคู่
อ่า อ๋อ
อ่ามันมาจากจี้ที่เป็นคู่
คือวัสดุของ คือวัสดุต้องมาเป็นคู่ทั้งหมด
มันต้องมาเป็นคู่หมด
อืม
และของพวกนี้ถ้ามัน ถ้ามันเป็นของเก่าในพม่าเนี่ยในไทยใหญ่ในปัจจุบันนี้เป็นของพม่าไปแล้ว
ครับ
เขาขายเป็นเครื่องราง ชิ้นหนึ่งมึงต้องซื้อเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสองแสนแสนมึง
เดี๋ยวเพิ่งนะ ของพวกนี้ก็ถือเป็นเครื่องรางเลยอาจารย์
เป็นเครื่องรางของอะไรก็ถ้าเป็นเงินแล้วเป็นคู่เนี่ยเขาเชื่อว่ามันคืออิน
อ๋อเขาชื่อเป็นอินเลยอาจารย์
ใช่เขาเชื่อว่ามันเป็นอินเลยทำมา
อ๋อคนไทยใหญ่
คือสมัยก่อนเนี่ยอินประชาชนห้ามพก
อ๋อ
บูรพาจารย์โบราณก็เลยทำพวกนี้ซ่อน
ทำพวกกำไรที่เป็นคู่อะไรเป็นคู่คู่ทั้งหมด
อ่าเป็นคู่จริงๆเนี่ยคือเขาจะรู้กันว่าเนี่ยคืออิน
เขาคือลงคาถาทำพิธีเป็นอินแต่ว่าทำให้เป็นรูปลักษณ์เป็นอิน
ใช่ ไม่ให้ลูกรักเป็นอิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปซื้อพวกเนี่ยที่เป็นเครื่องรางของเขามาทำ
คือเครื่องรางมันแพงต้นทุนมันแพงมาอยู่แล้ว
แพงแพงมาก
แล้วเพราะว่าเงินพวกนี้เงินคือเงินเก่าที่เกจิรุ่นรุ่นเขาสร้างกันของเขาอยู่แล้ว
เก่า เขาสร้างมาก่อนแล้ว
อ๋อ
แล้วเราเอามาหลอมในรูปลักษณ์ของเรา
แต่อุดผงเหมือนกัน
เหมือนไม่เหมือน
ผงอุดก็ไม่เหมือนอีกเหรออาจารย์
ไม่เหมือน
โอ้โห
ทองคำก็อุดไม่เหมือน
โอ้โห
เอาว่าโหดแล้วกันนะ
เอาง่ายๆคือความแรงมันต่างกัน
ต่างกันเอาว่าโหดแล้วกันเอาคำว่าโหดแล้วกัน
เหมือนจำนวนเงิน ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ